สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มนะคะ ร้านแคคตัสเมืองสุรินทร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแคคตัสกระบองเพชรนะคะ แคคตัสกระบองเพชร เห็นมีดอกอยู่ สี่ห้าต้นนะคะ เอามานำเสนอนะคะ ไม้สวยๆ ดอกมีให้เห็นแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวมาชมราคากันนะคะ มา เอฟ ไม้กันชมราคากัน ดอกน่ารักมากเลยนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะ สายแล้วนะคะ วันนี้ สิบโมงกว่าๆ สิบเอ็ดโมงนะคะ อัดคลิปแดดร้อนมากเลย แล้วก็แม่ค้าก็มือสั่นๆด้วยสงสัยหิวข้าว อันนี้เป็นอิชินอฟนะคะ อิชินอฟ อิชินอฟดอกสีส้มนะคะ สีส้ม ดอกสวยมากนะคะ แต่ว่าหัวของน้องมีแผลมีตำหนิหน่อยเนาะ มีแผลมีตำหนิตามอายุ ตามอายุงาน อายุ อายุของไม้นะคะ มีหน่ออยู่ หน่อใหญ่ๆอยู่สองหน่อแบบนี้นะคะ หน่อใหญ่ๆสองหน่อ ก็เอาไปเด็ดล่อรากได้เลยนะคะ เด็ดแล้วก็วางล่อราก ไม่ต้องเป็นไม้กราฟแล้วทีนี้นะคะ เห็นสีดอกแบบนี้แล้วก็หน่อเนี่ยไปเด็ดล่อรากแล้วก็เป็นไม้ เป็นไม้ ไม้ ไม้รากได้เลยนะคะ เป็นไม้รากได้เลย อิชินอฟดอกจะเป็นดอกก้านยาวๆแบบนี้นะคะ ก้านส้ม เอ่อ ดอกสีส้ม สวยมากนะคะ สวยมากๆค่ะ นะคะ เป็นดอกสีส้มแบบนี้นะคะ หัวใหญ่ถือว่าหัวใหญ่เลย ต้นนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ส่งแบบถอดรากนะคะ ส่งแบบถอดราก สำหรับไม้กราฟ เราต้องส่งแบบถอดรากนะคะ ดอกสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกสีส้มสวยๆแบบนี้ นี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสำหรับกระถางแรกของวันนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไป แมมเซเนลิตนะคะ เซเนลิต จะเป็นหนามสีขาวแบบนี้นะคะ หนามสีขาวดอกสีแดง จริงๆ เซเนลิตทำเอาไว้เยอะ แต่รู้สึกว่าตายตุยไปเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเพลี้ยลง อันนี้จะเป็นหัวใหญ่แต่ว่ามันไม่มีหน่อ ข้างล่างนี่ก็คือจะเป็น มีตำหนินะคะ มีตำหนิ มีร่องรอย เพลี้ยลงแต่ว่ารักษาหายแล้วนะคะ ดูแลรักษาหายแล้ว จนจนจนแข็งแรงจนมาออกดอกแล้วนะคะ ต้นนี้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาท หัวใหญ่มากๆนะคะ หัวใหญ่มากๆ ไปตัด เป็นสั้นๆนะคะ ดูดูหนามของเขา หนามขาวนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเป็นไม้ที่สมบูรณ์หนามเขาจะขาวจั๊วะเลยนะคะ และดอกก็จะดอกเป็นสีแดงแบบนี้ สีแดงออกส้มๆนะคะ สดมากสำหรับแมมเซเนลิตรู้สึกว่าเป็นไม้ไม้นอกค่ะ ไม้ไม้จากสเปนถ้าจำไม่ผิดนะคะเซเนลิต หัวใหญ่มากนะคะ หัวใหญ่มาก หัวไม่ได้เล็กๆนะคะสองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะคะสำหรับแคคตัสกระบองเพชรนะคะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทบวกเพิ่มไปอีกต้นละห้าบาทห้าบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้ค่ะเซเนลิตนะคะ ต้นต่อไปเลย ต้นต่อไปมาดูไมริโอกิโกะนะคะไมริโอกิโกะกัน ไม้ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ไม้ในกระถางสี่นิ้ว กิโกะสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นกลีบกระทง กลีบกระทงไม้ในกระถางหกนิ้วค่ะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ ร่องรอยตำหนินิดหน่อยนะคะ ไม้ในกระถางหกนิ้วค่ะ ต้นนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็เลนต้าค่ะ เลนต้าหัวใหญ่มากๆนะคะ หน่อเยอะมากๆ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับแมมเลนต้านะคะ เลนต้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะ เมื่อก่อนเลนต้าราคาจะแรงมากนะคะ แรงมาก กิโกะ สองร้อยห้าสิบ ต้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปกิโกะต้นที่สอง นี่ค่ะ ไมริโอกิโกะต้นที่สอง สองร้อยห้าสิบ ต้นที่สองค่ะ สวยมากค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้คือแบบว่าไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ทำแล้วก็ทำออกมากว่าจะเป็นแบบกิโกะสวยๆก็ยากเหมือนกันนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทกระถางที่สองค่ะ มีสามต้นมานำเสนอนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทหมายเลขสามค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทหมายเลขสามสำหรับไมริโอกิโกะนะคะ ไมริโอกิโกะ ต้นนี้นะคะ ต่อไป ต้นนี้จะเป็นแมม จำไม่ได้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ หนามเป็นแบบว่าปลายหนามเป็นสีดำ ดอกรอบหัวเลยค่ะ ดอกเยอะมาก นี่ตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะคะ รอบๆหัวเลยค่ะ เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ ต้นนี้ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หนามดำนะคะ เป็นหนามดำสวยๆนะคะ มีหน่อสองหน่อแบบนี้นะคะ ห้าสิบบาท ต่อไป น้ำตะขอค่ะ น้ำตะขอ ออกรากง่ายค่ะ หน่อออกรากออกออกรากง่าย เด็ดชำเด็ดทำจำนวนได้ง่าย แต่ว่าหนามโหดนะคะ หนามโหดมากๆ หนามตะขอนะคะ ต้นนี้ดอกดอกสีเหลือง สีเหลืองจำปา ดอกหอมอ่อนๆนะคะ หอมอ่อนๆสำหรับหนามตะขอนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ไม้ในกระถางสามนิ้วค่ะ ห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็ยิมโนค่ะ ยิมโนเขียวแต่ดอกชมพูชมพูนะคะ ชมพูหวานมากๆค่ะ สามสิบบาทค่ะ ต้นนี้ สามสิบบาท ดอกสวย ดอกสวยจริงๆเลยนะคะ ต้นนี้ แล้วก็บาลเดียนัมค่ะ บาลเดียนัม ติดตุ่มดอกนะคะ สามดอกสวยๆนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ไม้ในกระถาง สามจุดห้า นิ้วนะคะ สาม สามนิ้วหรือ สามจุดห้า สามนิ้วค่ะ สามนิ้ว ต้นนี้ ห้าสิบบาทนะคะ บาลเดียนัม อันนี้ มาให้ชมนางเอกของ ของคลิปนี้ค่ะ ดูดอกเขาก่อนค่ะ ดอกสวยหวานมาก ออกเป็นสีม่วง ม่วงชมพูนะคะ แล้วก็หัวเขาจะเป็นหัวสีดำ หัวดำเงามันนะคะ มังกรดำเลยนะคะ ต้นนี้ ดอกนี่สุดๆเลย ดอกสวยนะคะ หายากนะคะ เป็นไม้เมล็ดค่ะ ทำยาก ไม่แน่ใจว่าลูกของต้นไหนนะคะ แต่เป็น เป็นไม้เมล็ดค่ะ ต้นนี้ ดำเงามัน ไม้ในกระถาง ห้านิ้วค่ะ ห้านิ้ว สวยสุดๆ ต้นนี้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะ ใครยังไม่มีต้องมีแล้วนะคะ ต้นนี้สวยมากๆนะคะ สวยมากๆค่ะ ดูดอก แล้วก็ ดำแบบดำแบบสุดๆอะ ดำเงานะคะ ดำเงา ก้านดอกก็ยังเป็นสีม่วงเลยนะคะ ดอกสีม่วงและก้านดอกก็เป็นสีม่วงสวยๆเลยนะคะ มือสั่นจังเลย สงสัยไม่ได้เป๊ก <laughs> อันนี้ค่ะ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาท อันนี้ ยิมโนหนังช้าง หนังช้าง ไม้ในกระถางสี่นิ้วค่ะ สวยสมบูรณ์นะคะ ข้างล่างก็มีตำหนิตามอายุไม้ค่ะ ตามอายุไม้ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนังช้างกระถางสี่นิ้วค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มาดูหนังช้างหนามดำหายากนะคะ หนังช้างหนามดำ หนังช้างหนามดำหายาก อันนี้ไม้ในกระถางสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้ว ยังไม่เต็มหัวยังไม่เต็มสี่นิ้วดี น่าจะ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด เนาะ อันนี้ สองร้อย บาทค่ะ สองร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ริบูเทีย ริบูเทียดอกสีแดงค่ะ ต้นนี้ สี่สิบ บาทค่ะ ริบูเทียดอกสีแดง สี่สิบ บาท ต่อไป อันนี้ก็ไฮไลท์อีกต้น สวยเช่นกันค่ะ ดอกชมพูนะคะ เป็นยิมโนเขียวคริสนะคะ ยิมโนคริสเป็นไม้เขียวแต่ว่า เขียวสวยค่ะ ทรงดีฟอร์มดีฟอร์มสวย อันนี้ตุ่มดอกมา ตุ่มดอกมาแล้วนะคะ ตุ่มดอกคาดว่าจะมาเรื่อยๆ เพราะว่าแม่นะแม่ค้าดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยให้นางนะคะ กระตุ้นกระตุ้นตุ่มดอกนะคะ ตุ่มดอกน่าจะบานมาได้เรื่อยๆ ดอกชมพูต้นนี้อยู่ที่ อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กระถางหกนิ้วเด้อใหญ่มากๆ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เบาๆพอประมาณนะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนก็แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ เบอร์นี้ค่ะ แอดไลน์ได้นะคะ โทรมาก็ได้นะคะ สนใจก็ มาพูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ